<laughs> มารอใครครับวันนี้
มาหาอิงฟ้าและ
โอเค
หาทุกคนเลย
รอแป๊บหนึ่งกำลังมาครับ รออิงฟ้าชาลอตละครับ โอ้มีป้ายไฟด้วย <laughs> หลับเพิ่งตื่นหลับเพิ่งตื่นบนเครื่องบิน
รักแน่
<laughs> นี่คุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับของ สนามบินจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็มีแฟนคลับนะครับ แฟนดอมของน้องๆ Top 10 นะครับ Miss Grand Thailand 2022 นะครับ มารอกันอย่างล้นหลามใช่ครับอบอุ่นมากๆนะฮะ จากบรรยากาศที่เห็นนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหมีทั้งดอกบงดอกไม้ มีป้ายฟงป้ายไฟครบเลยนะครับ เรียกได้ว่าบริเวณด้านหน้านี่คือ บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ครับรอสักครู่เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องๆนะครับ Top 10 ของเรา รวมทั้งทีมงานแล้วก็บอสนะครับ คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลจะเดินออกมานะครับจากบริเวณ ที่รับกระเป๋านะครับของสนามบินเชียงใหม่แห่งนี้ครับ โอ้โห คิดว่ากรุงเทพมหานครนะครับคนมาส่งเยอะแล้วแต่คนมารับนะครับ ที่สนามบินเชียงใหม่นี่หนาแน่นกว่าอีกคุณผู้ชม เดี๋ยวเราฟังเลยนะครับโหจะได้ยิน เสียงกลงเสียงกรี๊ดและการต้อนรับนะครับ น้องๆอย่างหนาแน่นและอบอุ่นมากๆนะครับ ตอนนี้แอดมินมารอ standby อยู่ด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าความน่ารักของแฟนคลับของมิสแกรนด์นะครับ จะน่ารักขนาดไหนนะครับ และเดี๋ยวนะครับหลังจากที่ น้องๆนะครับออกไปบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับก็จะมีทีมงานนะครับจาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับมา รอรับนะครับเพื่อพาทีมงานและน้องๆนะครับรวมถึงบอสของเรา ไปยังโรงแรมที่พักครับ และวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชม นะฮะใครที่ พร้อมที่จะไปเจอน้องๆนะครับ ในงาน meet นะฮะ fan meet Grand Fan Meet ภาคเหนือก็คือที่เชียงใหม่แห่งนี้นะครับผม ก็ไปเจอกันที่ Central Airport นะครับจังหวัดเชียงใหม่ งานเริ่มเวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เราให้ดูบรรยากาศโดยรวมด้านนอกกันนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเวลารอน้องๆนะครับ รับสัมภาระสักครู่ครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับเขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่ อากาศน่าจะหนาวนะครับประมาณ 18 องศาซึ่งน้องๆหลายคนนะครับ Top 10 ก็บอกว่าอยากจะมาสัมผัส บรรยากาศของ ที่จังหวัดเชียงใหม่มากที่สุดเลยนะครับ รวมถึงอยากจะมาสัมผัส ไลฟ์สไตล์ของผู้คนจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกัน เท่าที่เห็นในไลฟ์ตอนนี้นะครับก็คือเห็นได้ชัดหนึ่งแล้วนะครับว่า อบอุ่นแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวหนาวนะฮะ อีกไม่นานเกินรอนะครับ อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ การต้อนรับอย่าง อบอุ่นแบบนี้ มีแฟนๆหลายคนแซวแอดมินด้วยนะครับบอกว่านึกว่ากำลังฟังการรายงานข่าวอยู่นะ <laughs> อาจจะด้วยเสียงนะครับผม โอ้โห เรามาทางฝั่งนี้บ้างดีกว่า โหนี่ดอกไม้ช่อใหญ่เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณพี่มารอใครครับวันนี้
มารออิงหลอดครับ
อ๋อโอเคนะฮะ มาตั้งแต่กี่โมงกันครับ
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหน่ารักมากคุณผู้ชมมาเลย มาสคอตของไดโนเสาร์นะโอ้โหนี่ เสี่ยเบิ้มของเรามาแล้วคุณผู้ชมมาใน มาสคอตไดโนเสาร์นะครับ <laughs> โอ้ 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 ไปดูฝั่งนี้บ้างคุณผู้ชม นึกว่าหนูดีจะมาในไดโนเสาร์แบบนั้น <laughs> ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปครับร่วมกับแฟนคลับนะครับชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ นะฮะ ก็ จะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆนะครับเดี๋ยวจะได้ พูดคุยให้ลายเซ็นรับของจากแฟนคลับกันนะครับ ชมพู่
นี่ไงหนูจะมาหาชมพู่ตั้งแต่เมื่อคืน
นี่เหรอ อ๋อนู่นชมพู่ชมพู่ เออ <laughs> โอ้ นึกว่าชมพูจะแต่งไดโนเสาร์มาบ้าง
ไม่ทันไม่รู้ว่าเขาเอาพี่จี้มา
<laughs> เป็นไงมาม่าตื่นยัง <laughs> ชอบตื่นแล้ว
สงสารเหมือนกันนะหายใจออก
ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง มีสายสะพายด้วยเหรอ ได้ โอเค คุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศกัน คร่าวๆเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับจะเดินทางกันแล้ว
ชาลอต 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 ชาลอต
โอ้โหบรรยากาศเนืองแน่นมากๆครับ
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยนะครับ
15,000 ครับ 15,000
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถมาแล้ว
โอเค เราสิบอกว่าให้กลัวโควิด เราสิไดโนเสาร์ได้ไหม
คืออะไร
ไม่เหนื่อยเลย
แล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ฮัลโหลพี่จอนรถอยู่ไหนครับ
นี่ไงมาแล้ว ทำไมรถไม่มารอ
โอเคครับตอนนี้
เราดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณนะครับ ทางออกของสนามบินแล้วครับคุณผู้ชม
ให้รออยู่ตรงนู้นแล้วอยู่ใครพาออกมา
น้องๆนะครับก็จะเดินทางไป ที่โรงแรมนะครับ
ไม่มาหรอ น้องติดงาน เอามาเดี๋ยวพี่ไปฝาก วิดีโอแล้วอ่ะ
ไม่คิดถึงหรอกนะคนที่ชื่อ
แดง3,000 30,000 300แดง30,000
300ได้200โลไม่คิดถึง
ตอนนี้นะครับ ผู้ชมที่เข้ามาชมในเพจมิสแกรนด์ก็เยอะนะครับ ผู้ชมที่มารอต้อนรับน้องๆก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งบรรยากาศตรงนี้ไว้คร่าวๆนะครับผม แล้วเราก็จะปิดไลฟ์ไปเพื่อให้น้องๆได้เดินทางไปที่โรงแรมกันนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าโอ้โห ผู้คนเยอะมากนะล้นออกมาข้างนอกเลยนะครับ
มันวนอีกรอบ
นี่นะฮะ โอ้โห คนเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ
สบายดีครับ รถ โอ้ย
คนบอกว่าขอต้าบอสพูดอะไรกับเพจหน่อยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ อย่าไปสนดราม่าใดๆทั้งสิ้นเราอยู่กับความจริง
โอเคครับ
ค่อนข้างจะเฟมัสนะเนี่ยว่าไป ขาดอากาศหายใจ อ้าว แล้วรถก็ไม่คิดจะมาเหรอครับ มาไหม แล้วมาแล้วไปไหนอะ
รถอยู่ตรงไหนครับ
ทำไมไม่มาล่ะ
นี่ครับคนนี้ตามหามาแสนนานฉันตามเธอมาแสนนาน
ไม่บอกให้น้องมาหา
ได้ครับได้ครับ
ไปรอกันอยู่ตรงนู้นกัน
คืออะไร
จอร์จ
เอารถเข้ามาดิ เอารถเข้ามาดิเอารถเข้ามา
เสียเบิ้มหายใจออกไหม
มันไม่เข้าใจภาษาที่พูด
มันเป็นชุดเหมือนป้องกันโควิดใช่ไหมฮะ
น่ารักมาก
<laughs> ได้ยินด้วยเหรอ ได้ยินด้วยเหรอ
เซ็นได้ด้วยนะ
<laughs> เซ็นได้ด้วยนะ
โอ้ความพยายามจะสวมแล้วเนาะ
ใดๆก็คือหยิบปากกาได้อยู่นะฮะเอาเซ็นได้อยู่
หมายความว่าไงจะให้เราเดินอ้อมไปเหรอ อันไหนอะ ขึ้นไม่ได้เลย บ่นไปเลย บอกไลฟ์ไปเลย
เดี๋ยวน้องๆนะครับ ทั้ง10 คนของเราจะขึ้นบนรถตู้นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรมนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ให้ไปยังไม่ให้ไปรอ
ตอนนี้บรรยากาศคนนะครับยังคง เนืองแน่นอยู่นะครับ ที่จะรอน้องๆเดินทางออกไปจากสนามบินนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ปิดไลฟ์กันนะฮะ หลังจากนี้นะครับผม
ไปเลย
เดี๋ยวเราให้เห็นบรรยากาศนะครับ หลังจากนี้สั้นๆแล้วนะครับ แล้วเราจะทำการปิดไลฟ์คุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันไลฟ์หน้านะครับ
รถหน่อยนะคะ
รถสีฟ้าเหรอ
ระวังรถนะคะ
ระวังรถนะคะรถถอย
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์นิดนึงเดี๋ยวขอไปโรงแรมนะครับเดี๋ยวไงมาไลฟ์ดูใหม่
ครับ โอเคปิดด้วยบรรยากาศนี้ไปเลยว้าย